สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ หลังจากที่สาวไทยพบกับความล้มเหลวในสัปดาห์แรก โดยที่พ่ายให้กับทีมชาติเกาหลีใต้ ที่พวกเขาไม่เคยชนะใครเลยในเนชั่นลีกมาในช่วงหลัง ทำให้แฟนๆต่างวิจารณ์กันไปต่างๆนานานู่นนี่นั่น ซึ่งผมก็เคยพูดแล้วว่า โลกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ ซึ่งหากแฟนคลับสาวไทยตัวจริง เราจะไม่ด้อยค่าสาวๆของเรากันนะครับ แต่เราต้องมองปัญหาว่ามันเกิดจากอะไร และเราก็พอจะรู้ปัจจัยสำคัญหลายอย่างที่แฟนตัวยงจะรู้ดีว่ามันคืออะไร อันนี้ผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเกมแรกสนามสองกับทีมท็อปสิบของโลกอย่างโดมินิกัน ที่เราไม่เคยชนะพวกเขาเลยในศึกเนชั่นลีก มันพิสูจน์แล้วว่าทีมสาวๆของเรามีดีแค่ไหน เพราะว่าตอนนี้มีลูกยางสาวรุ่นใหม่หลายคนแจ้งเกิดแล้วในรายการนี้ ในส่วนของเพื่อนบ้านของเราอย่างเวียดนาม ตอนนี้ก็กำลังลุ้นแชมป์ชาเลนเจอร์ครับ ชิงกับคาซัคสถาน เพื่อเข้าไปเล่นรอบต่อไป ในการลุ้นเข้าศึกเนชั่นลีกกับทวีปอื่นต่อไป โดยสื่อของพวกเขาไม่ช้า ได้นำเสนอข่าวสาวไทยทันที โดยบอกว่า สรุปประเทศไทยเอาชนะโดมินิกันเป็นครั้งแรกที่ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ สามต่อหนึ่ง เซต ซึ่งดูเหมือนว่าหลังจากแมตช์ที่ล้มเหลวกับเกาหลีใต้ในสัปดาห์ที่หนึ่ง สาวไทยคงรู้สึกหดหู่ แต่เมื่อพวกเขาได้กลับสู่บ้านเกิด พวกเขาได้นำพาจิตวิญญาณมาต่อสู้ ที่มีความแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่โดมินิกันเมื่อสาวเบอร์หนึ่งมาร์ติเนสไม่สามารถทำอะไรสาวไทยได้เต็มที่ มันจึงเป็นโอกาสของสาวไทย โดมินิกันนำเสนอรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างเรียบง่าย โดยมีตัวรุกที่ดีเพียงสองคน ได้แก่กอนซาเลส มาร์ติเนส และอิซาเบล ช่วยให้โดมินิกันชนะได้เซตเดียวเท่านั้น แต่ทางด้านฝ่ายไทยนำเสนอการเล่นที่เข้มแข็งและสม่ำเสมออย่างยิ่ง เมื่ออัจฉรพรเล่นไม่ได้ วิภาวีก็ทำหน้าที่ได้ดี นอกจากนี้ พิมพิชยา ทัดดาว และหัตยา ยังเล่นได้น่าประทับใจมาก ส่วนสูงไม่ใช่ข้อได้เปรียบของไทย แต่แมตช์นี้พวกเขาสกัดบอลได้ดีกว่าคู่ต่อสู้ ชัยชนะครั้งนี้ทำให้สาวไทยเก็บแต้มได้มากมายและมีความหวังในโอลิมปิกที่ปารีสต่อไป ยินดีกับสาวไทยด้วยชัยชนะครั้งแรกที่ VNL สอง พันยี่สิบสี่ โดยหลังเกมก็มักจะมีเรื่องราวดีๆ มิตรภาพ จากผู้เล่นแต่ละทีม ที่เคยไปเล่นร่วมกันยังลีกนอกอยู่เสมอ อย่างเช่น ภาพเหล่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ